ก็เป็นเป็นประเพณีที่พวกเราคนไทยก็ชื่นใจและมีความสุขนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่นะคะ ต่อคนในครอบครัวของเราค่ะ ก็ก็ดีใจที่เรายังได้สืบสานประเพณีที่ดีงามของเรายังอยู่ค่ะ
อืมพัดนะคะ วันนี้เดินหนังเดินทางมาก้าวเข้าสู่ สองร้อยห้าสิบ ล้านแล้ว หายเหนื่อยยังคะ
หายเหนื่อยนานแล้วครับ
เออ
จริงๆก็หายเหนื่อยตั้งแต่ ตั้งแต่เห็น Final Cutting แล้วก็หนังมันออกมาเป็นเป็นไฟล์ที่พร้อมจะฉายเนี่ย ผมแล้วก็ทีมงานแล้วก็มีนักแสดงบางคนเนี่ยที่ได้ดูแล้วก็ ก็คิดว่าน่าจะหายเหนื่อยตอนนั้น
อืม
แล้วตอนนี้ที่เหลือมันเป็น กำไรใจแล้วครับ ที่แบบว่าทุกคนชอบมันแบบนี้ได้มาเห็นหน้าคนดูของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกดีมากๆครับ
อืม
เจ็ดเจ็ดวันแล้วตอนนี้รายได้เป็นไปตามเป้าเลยนะคะพี่คะ
ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนนะคะ เพราะจริงๆวันที่เราทำหนังเรื่องนี้ค่ะ เราอยากให้เป็นหนังที่ดีเป็นหนังครอบครัวที่มีคนมาดูเยอะๆ เราก็ตั้งเป้าว่าถ้ามีคนมาดูเยอะๆ เราก็มีความสุข แล้วก็นำมาถึงวันนี้เนี่ยอ๋อเสียงตอบรับก็ดีมากนะคะ ก็มาถึงจุดที่พวกเราต้องการนะคะ แล้วก็อยากให้มีคนดูมาดูมากๆยิ่งขึ้นไปอะค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนออกมาเราต้องแบบสูดซัดน้ำตากัน ถือว่าถูกถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ แล้วก็มันเป็นการรวมตัวของของคนในครอบครัวที่พวกเราชื่นใจมาก เพราะว่าหลายครอบครัวนะคะไม่เคยออกมาดูหนัง สามสี่สิบ ปี แต่เมื่อวานนี้ค่ะมี แปดสิบแปด ท่านหนึ่งครอบครัวที่โรงหนังพระรามสาม เอ่อรวมอายุแล้วเกิน ห้าพัน ปี แปดสิบแปด คน สี่ เจเนเรชัน
อืม
เขาชื่นใจมากเขาเหมือนเด็กเลยค่ะ เจี๊ยวจ้าวกันมีความสุขมาก เราไปเก็บภาพแล้วเราเราชื่นใจมาก แล้วก็อยากขอบคุณทั้งพาร์ททั้งโปรดิวเซอร์ผู้กำกับนะคะยายแต๋วแล้วก็นักแสดงทุกคนมันน่าชื่นใจจริงๆค่ะ มันน่าชื่นใจมากๆ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
พี่เจียล่ะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นไงคะกับการ feedback ที่เข้ามาในบทบาทของคุณแม่
คือภูมิใจตั้งแต่อ่านบทแล้วที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะแล้ว feedback ก็ดีมากๆ อย่างที่เจบอกไปก็คือว่าพอคนอินแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเราแบบเหมือนเหมือนเราเป็นส่วนร่วมของครอบครัวเขาเวทถ้าคนที่จำได้คือคือด้วยความที่ในหนังกับกับตัวจริงอาจจะต่างกันนิดนึงใช่ไหมคะก็ก็ดีใจอยู่นะคะว่าตัวจริงไม่ได้โทรมเท่าในหนัง คนก็จะถามแบบเหมือนเราเป็นมาม่าจิ๋วอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเหนื่อยไหมให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรนะไม่ได้อะไรก็โอเคนะอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นหนังที่จะภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่เรามาฉายในช่วงนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นช่วงของเทศกาลครอบครัวจะมีความรู้สึกว่ามันไม่มีหนังเรื่องไหนจะเหมาะเท่าอันนี้อีกแล้ว
ค่ะ
ที่เราจะได้ไปใช้เวลาร่วมกันดูหนังร่วมกันในวันแห่งครอบครัวค่ะ
ค่ะ
บิวกิ้นพระเอกเรื่องแรกสำหรับภาพยนตร์แล้วได้เป็นร้อยล้านเลย เรื่องแรกเป็นพระเอกร้อยล้านแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
ตอบเลยค่ะความรู้สึกของคุณ
ดีใจดีใจครับผมว่าหมายถึงว่า อ่าอย่างอย่างที่เคยพูดนะหมายถึงว่าผมว่าหมายถึงว่าการการเล่นภาพยนตร์สักเรื่องนึงอะไรเงี้ยสำหรับผมมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับผมยิ่งยิ่งหมายถึงว่าเป็นภาพยนตร์ของ
อืม
จี ดี เอช อะไรเงี้ยผมดีใจที่หมายถึงว่า เรื่องแรกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของของของเรื่องนี้มากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่าการทำงานกับทีมงานทุกคนกับพี่พัฒน์กับพี่ๆโปรดิวเซอร์พี่ๆกล้องคือทีมงานทุกฝ่ายอะไรเงี้ยมันมันเป็นบรรยากาศที่
อืม
ดีมากๆมันเป็นบรรยากาศที่มันมีความสุขมากในระหว่างการทำงานมันเลยทำให้เหมือนว่า บรรยากาศในการทำงานมันมัน happy มากเรามีความสุขที่เราได้ไปออกกองมากเลยโอ้ยจริงๆแล้วแค่แค่ตรงนั้นอ่ะ มันก็เป็นความสุขแบบที่มัน ที่มัน happy มากๆกับการได้ทำงานนี้แล้วแต่หมายถึงว่าพอพอจบมาปุ๊บเราได้เห็นผลลัพธ์งานมันออกไปเจอคนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันมันมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญมากกว่ากว่า
อืม อืม
กว่าอะไรอย่างอื่นทั้งหมดอะไรเงี้ยว่าทั้งหมดนี้มันรวมกันแล้วมันทำให้งานเนี้ยมันมันมีความหมายต่อตัวเราแล้วมันก็ดันไปมีความหมายกับคนดูอะไรเงี้ย
อืมกับตำแหน่งหลานแห่งชาติ
กับตำแหน่งหลาน
หลานชาย
ตรงเอ
จิ้นค่ะ
อ หลานชายแห่งชาติเป็นไงบ้างคะ
โอ้ ย
ดีใจไหม
บ้านะ
เออ อ๋อไม่รับ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ไม่รับเหรอ
อะไรนะ
ไม่รับตำแหน่งนี้
รับก็ได้
เออดีใจไหมตอนนี้คนบอกว่าเฮ้ยแบบอยาก
เออ
คุณแฟนเนาะ
เอออยากน่ารักแบบบิวกิ้นอะไรอย่างงี้
โอ้ขอบคุณนะขอบคุณที่คนเอ็นดูผมนี่พี่ผักเขาปั้นกันมาครับ
อืม แต่จริงๆอีกสักอีกสักอืม
แล้วแล้วอย่างบิวกิ้นดีใจไหมด้วยความที่ก่อนหน้านี้เรา cast มาแล้ว
อืม
เราอาจจะพลาดไปอาจจะตรงไม่ตรง character พอมาเรื่องนี้ปุ๊บได้ปุ๊บสองร้อยห้าสิบล้านเลย มันยิ้มยังไงบ้าง
ผมว่าผมว่ามันก็เป็นเรื่องของจังจังหวะโอกาสแหละด้วยอะไรเงี้ยเรื่องแบบความเหมาะสมในในปัจจัยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยกับกับภาพยนตร์เรื่องนี้มันอาจจะเป็นช็อตที่มัน ที่มันพอดีกับตัวเราพอดีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็ดันเป็นช็อตที่ที่เป็นช็อตนี้อะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ดีใจนะดีใจแล้วก็หมายถึงว่า เต็มที่ไปเรื่อยๆครับผม
เออแต่อีกไม่นานก็จะถึงจะถึงยอดนี้แล้วนะเพราะกินจะปิดประมาณอีกสิบรอบ
คำตอบหลอก
อะไรนะฮะ
ปิดลงอีกประมาณสิบรอบเนาะ
เออ
รอฮะ
จ้ะ
คณะญาติสี่ร้อยห้าสิบท่าน
แล้วก็เอาญาติท่านไปด้วยสิสี่ร้อยห้า
เออ
ค่ะ
สิบท่าน
โอ้โห จะดีเหรอฮะ
จะถึงหนังไทยหน่อยเอออ่ะยายแต๋วค่ะ
ค่ะอายายแต๋วบ้าง
นักแสดงนำร้อยล้านเรื่องแรกของยายยายเข้าใกล้มานิดนึงก็ได้ค่ะยาย
อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่แสดงนะคะเต็มที่เนี่ย ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะแสดงได้ใหม่ๆแล้วก็จะบอกว่าเราเป็นคนไม่มีแสงเราอาศัยแสงของบิวกิ้นเขา
เออ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่ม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 ได้แสงบิวกิ้นเข้ามาแล้วนะคะเพราะว่าพอไปไหนก็คนจะจะวิ่งมาหา
เออ
ว่าอาม่าอาม่าบางคนก็บอก เนี่ยเพิ่งออกมาน้ำตาหมาดๆเลยเนี่ยร้องไห้แล้วก็มาขอถ่ายรูปค่ะก็ดีใจนะคะดีใจว่าทาง จี ดี เอช ให้โอกาสยายแล้วก็ทุกคนแล้วก็ผู้กำกับ ซึ่งไม่เคยทอดทิ้งยายเลยอ่ะ เป็นอะไรนี่ก็วิ่งหาแล้วยายเป็นอะไรเปล่าทุกคนทุกคนในกองถ่ายน่ารักมากเลยค่ะกองถ่ายของนี้น่ารักมากทุกคนห่วงใย ยายเป็นไรไม่ได้เลยนิดนึงก็ไม่ได้ ดีใจค่ะดีใจ
อย่างหลายคนอย่างเบื้องหลังหลายคนถามว่าผู้กำกับชอบกระซิบอะไรเราครับ
อ๋อที่กระซิบเหรอคะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กระซิบรักอย่างอย่าง
เออ
อย่างที่อ้างนะคะ แต่กระซิบบอกว่าคุณยายเหนื่อยไหม อ่าไหวไหม
อืม
แล้วก็ตอนนี้คุณยายเป็น อาม่าเม่งจูนะ
อืม
อ่าก็จะกระซิบเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
เพื่อให้เรา เราลืมตัวบางทีลืมตัวเป็นอาม่าแต๋วกลับมาเป็นอาม่าเม่งจูตามเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ มาอ่ะฉายต่างประเทศนิดนึงค่ะถามเรื่องที่มีการจะแบบส่งไปฉายที่ต่างประเทศด้วยตอนนี้มีแผนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆตอนนี้หนังมันถูกขายออกไปได้หลายประเทศมากๆแล้วครับในแถบแถบเอเชียก็เกือบเกือบทุกประเทศแล้ว
อืม อ่า
แล้วก็กำลังเดินหน้าขายต่อไปในฝั่งยุโรปและก็อเมริกาครับแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆครับ
เออ แต่ว่า story ของเรื่องคือมันสามารถจับคนได้ทุกกลุ่มหลากหลาย เชื้อชาติเลย
คือผมมีญาติอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วเขาก็ทำงานเขาก็พอเปิด
อืม
trailer ให้เพื่อนที่เป็นคนอิตาลีดู
อืม
เขาบอกเพื่อนก็ร้องไห้
อืม
ผมก็รู้สึกว่ามันก็เกินที่ผมคาดเหมือนกันว่ามันมันสามารถทำงานแบบโดยแบบเหมือนไม่มีกำแพง เชื้อชาติอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอยู่ที่นั่นเขารอดูมากๆนะถ้ามันเข้าอะไรเงี้ยผมก็ได้ยินแล้วก็ชื่นใจแล้วก็คิดว่ามันน่าจะน่าจะทำงานกับคนทั่วโลกได้ไม่ต่างกันครับ
ค่ะ เออ อืม ถ้ามีหลานม่า
ค่ะ
หวังว่า
World Tour นี่จะมีไหมคะ
ก็
มีโอกาสไหมคะพี่จีน่าคะ
ก็ก็มีโอกาสนะคะ แล้วก็เออเราเพิ่งได้รับข่าวดีค่ะ
อืม
เออหลานม่าจะได้ไปฉายที่เมืองจีน
อ๋อ
ค่ะ จะมีคนดูคนจีนที่บินมาดูที่เมืองไทยก่อน แล้วก็เดี๋ยวหนังเรื่องนี้จะไปฉายที่เมืองจีนค่ะยินดีด้วยค่ะ
เออ เออแล้วก็ดีกับภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ไปต่อไกลแค่ไหนคะพี่จีน่าหาคืออยากให้มันไป worldwide ทั่วโลกเลย
ก็ก็อยากให้คนดูทั่วโลกได้ดูนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วมันว่าด้วยเรื่องความกตัญญูว่าด้วยเรื่องครอบครัว ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาอย่างไรพี่คิดว่าเราทุกคนในโลกนี้ได้ดูด้วยกันนะคะ
อืม
แล้วก็อยากอยากขอบคุณคนดู คนไทยทุกคนจริงๆที่รักเรื่องหนังเรื่องนี้แล้วก็สนับสนุนแล้วก็บอกต่อและทำให้วันครอบครัวของเราในช่วงสงกรานต์นี้และต่อๆไปจะเป็นวันที่มีความหมายมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะบิวกิ้นบิวกิ้นเชิญชวนหน่อยครับลูก
อีก อ่าฝากสงกรานต์นี้
ครับสงกรานต์นี้ ดูหลานม่าครับ
เออ
ก็สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมมีความสุขมากนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้ใช้เวลาครอบครัวอย่างมีความสุขเต็มที่แล้วก็มีช่วงเวลาดีๆปีเป็นปีหน้าเป็นปีที่ดีดีดีที่สุดในชีวิตแล้วก็อย่าลืมไปดูหลานม่าด้วยนะครับ
ใช่ใช่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ